กลยุทธ์ในการเทรดนะครับ กลยุทธ์ในการเทรดก็ มันก็จะช่วยให้เรานะครับ ลดความผิดพลาดในการตัดสินใจได้นะครับ การเทรดนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ก็มาเริ่มที่อันแรกนะครับ เป็น day trade นะครับ คือเทรดรายวันนะ มันก็จะมี คนที่เขาเทรดนะครับ เทรดรายวัน เป็น week เป็นเดือนนะครับ หรือว่าเป็นรายนาทีก็มีนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเนาะว่าแต่ละอันเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ มาเริ่มต้นที่ day trade ก่อนนะครับ day trade ก็คือเทรดรายวันน่ะ ความหมายของมันก็คือซื้อขาย ในวันเดียวกันน่ะ ซื้อตอนเช้าขายตอนบ่ายนี่ก็คือ time frame ก็จะสั้นหน่อยนะครับ กำไร ถามว่าเยอะไหมก็ถ้าได้อะได้เยอะ แต่ถ้าเสียคุณก็เสียเยอะเหมือนกัน แล้วก็เครียดนะครับ เพราะว่ามันต้องนั่งเฝ้าตลอดนะครับ แล้วก็มีความเสี่ยงสูง ซึ่งตัวนี้ผมไม่แนะนำสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ time frame ที่เขาใช้กันนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ 1 นาที 3 นาที 15 นาที ไปจนถึง 2 ชั่วโมงเลยนะครับ วิธีการเลือก time frame เลือกยังไงนะครับ เดี๋ยวเข้าไปที่ Binance กันก่อนเนาะ มาที่ Binance นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆคลิกตรงนี้นะครับ เนี่ย ลูกศรตรงนี้มันก็จะมี time ให้เราเลือกนะครับ เราเลือกเป็น 1 นาทีก็ได้นะ เนี่ย อันนี้คือรายนาทีเลยนะ กราฟรายนาที เลือกเป็น 3 นาทีก็ได้ เนี่ยครับ เนี่ยมีหมดเลย 15 นาที 30 นาทีนะครับ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง ส่วนใหญ่คนที่เป็น day trade เขาก็เล่นประมาณนี้แหละครับ เล่นเป็นรายนาที เล่นเป็นรายชั่วโมงนะครับ อันนี้คือวิธีการเลือก time frame นะ อันนี้คือ day trade ไม่แนะนำสำหรับคนที่เพิ่งมาเริ่มเทรดนะครับ หรือคนที่กำลังดูคอร์สเนี้ย ก็น่าจะเพิ่งเข้ามาเทรดนะครับ ก็คือ ยังไม่ต้องไป day trade อะไรขนาดนั้นนะครับ มาดูอันถัดไปนะครับ อันที่2นะครับ swing trading นะครับ อันนี้ ผมแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ คนที่ เพิ่งเริ่มเทรดนะครับ ก็คือ การถือยาวนะครับ มากกว่า 1 วันนะครับ แต่ไม่เกิน 1 สัปดาห์หรือว่า 1 เดือนนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ซื้อวันนี้นะครับ อาจจะขายในอีก 3 วันข้างหน้า อาจจะขายอาทิตย์หน้า หรืออาจจะขายในเดือนหน้า ก็แล้วแต่ว่าราคามันจะลากไปขนาดไหนนะครับ time frame ที่เขาใช้กันก็จะเป็น 1 วันนะครับ เนี่ย 1 วันเราสามารถเลือกได้นะ ก็เข้ามาที่ Binance นะครับ เนี่ยมันก็จะมี เลข 1 แล้วก็ตัว D นะครับ เราก็กดไปนะครับ เวลาเราวิเคราะห์กราฟ แล้วก็วิเคราะห์เป็น one day เนาะ เนี่ย แล้วก็วิเคราะห์ ใช้ time frame ตัวนี้วิเคราะห์นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปอันที่ 3 นะครับ scalping นะครับ scalping คือการเทรดทำกำไรในช่วงสั้นๆ หนักกว่า day trade อีกนะครับ day trade นี่คือใช้ time frame อาจจะขึ้นไปรายชั่วโมงนะครับ แต่อันนี้คือ เป็นรายแบบนาทีวินาทีเลยนะครับ ก็คือ เขาจะซื้อขายในช่วงเวลาที่สั้นมากๆนะครับ กำไรแค่ 1-2%เนี่ยเขาก็ขายทิ้งแล้วนะครับ ซึ่งการที่จะกำไรแค่ 1-2%แล้วขายทิ้งเนี่ย มันต้องใช้เงิน ในการลงทุนเนี่ยเยอะๆนะครับ อย่างเช่น ถ้าเพื่อนๆลงทุนใน 1 ล้านนะครับ 1% ของ 1 ล้านนี่เท่าไหร่ มันก็เยอะนะครับ ได้กำไรเยอะนะ เพื่อนๆอาจจะมองว่าเอ้ย 1%กำไรมันน้อยยัง ทำไมรีบขาย 1% ของ 1 ล้านเนี่ยกำไรเยอะเหมือนกันนะครับ ข้อเสียอันนี้คือข้อเสียถ้าเกิดว่าคนที่มีเงินน้อยๆเนี่ย มันก็ เทรดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็คือต้องมีvolume เงินที่เอาไปเทรดเนี่ยเยอะนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ การเทรดแบบนี้ก็ไม่แนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ วิธีการเทรดของ scalping เนี่ย ผมจะให้คุณดูนะ ถ้าเกิดว่าเขา ปรับเป็น 1 นาทีนะครับ เนี่ย 1 นาที เพื่อนๆเห็นไหมตรงนี้ มันจะมีแท่งเทียนใช่ไหม การซื้อขายของเขาเนี่ย เขาซื้อขายยังไง เขาไม่ได้ซื้อตรงนี้แล้วมาขายตรงนี้นะครับ เขาซื้อตรงนี้เลย เนี่ยราคาตรงเนี้ย ซื้อเป็นแต่ละแท่งเลย ซื้อตรงนี้แล้วมาขายตรงนี้ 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 ซื้อเป็นแท่งเลยครับ อันนั้นคือแบบละเอียดมากนะครับ ซื้อขายแบบถี่ยิบเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่แนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ ใครที่ เทรดมานานนะครับ รู้เยอะ ส่วนใหญ่เขาก็จะเทรดอย่างนี้กัน มีพอร์ตโตแล้วนะครับ เขาก็จะเทรดกัน เป็นแบบรายวินาทีเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับ บทนี้เนาะก็เป็นเรื่องของ การวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐาน การวิเคราะห์เทคนิคนะครับ แล้วก็ กลยุทธ์ในการเทรดนะครับ เราจะเทรดเป็นยังไงนะครับ เป็น day trade เทรดแบบราย week รายเดือน หรือว่าเทรดเป็นรายวินาทีนะครับ ก็เราเรียนรู้ไปหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว เจอกันในเรื่องถัดไปนะครับ โอเคครับสำหรับอันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะ